เวลาเราทำ skillsmatrix เนี่ยตั้งทางก่อนนะ มีสองทาง จะทำ skillsmatrix จาก เจ ดี หรือจะทำ skillsmatrix จาก Work Instruction จาก Procedure กระบวนการแตกต่างกันแต่ปลายทางอันเดียวกัน เวลาที่เขาจะกำหนดทักษะจากกระบวนงานนะ ผมเรียกกระบวนงานนะ จากงานที่ทำเนี่ย ซึ่งในองค์กรมันร้อยเป็นกระบวนการ มันร้อยเป็นกระบวนถูกต้องไหมครับ มันร้อยเป็น processing นะครับ ก็เลยเรียกกระบวนงาน ในกระบวนงานมีกระบวนการ โอเคไหมครับ ในงานเนี่ยมีกระบวนการพูดง่ายๆนะครับ พอจะทำ skillsmatrix จากกระบวนการ ซึ่งไม่มีปัญหานะครับ ท่านต้องเอาเอกสารมาเป็นตัวตั้งก่อนว่า ท่านจะเอาเอกสารอะไรมาทำองค์กรอย่างนี้ เขาเอา Work Instruction มาทำโอเคไหมครับ อ้าวทำไมเอา Work Instruction เนี่ยเฮ้ยเอา Procedure มาทำเรื่องใหญ่เลยนะ เพราะ Procedure มันจะพูดกว้างๆ แต่ถ้าพูดถึง Work Instruction มันจะมาเป็นขั้นเป็นตอนเลยนะ โอเคไหมครับ อ่ะ ขอให้ท่าน ขั้นตอนนี้ชื่อว่าขั้นตอนการ kiss cut กรุณาอย่าแปลว่าตัดจูบ มันคนละเรื่อง โอเคไหมขั้นตอนการ kiss cut ขั้นตอนที่หนึ่งพนักงานต้องตรวจสอบเครื่องจักรก่อนทำงาน แล้วบันทึกผลลงในใบรายงานการตรวจสอบเครื่องจักรต้องใช้ทักษะอะไรบอกมา
การทำเครื่องจักร
อ่ะทักษะการตรวจสอบ ทักษะ การบันทึกผลถูกต้องไหมครับ โอเคไหมครับ เนี่ยมาทำอย่างเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปต่อนะ ขอขอคั่นรายการนิดนึงนะ กรุณาอย่าเขียนทักษะกว้างๆแบบนี้นะ เวลาเขียนทักษะแนว skillsmatrix ให้เขียนทักษะแคบๆนะ พี่ๆท่านใดที่เรียนกับผมแล้วจะจำได้เลยว่า เวลาทำ skillsmatrix ให้ทำทักษะแคบๆ ทักษะแคบๆหมายถึงทักษะที่เจาะตามงานเลย ดังนั้น อย่าเขียนทักษะการตรวจสอบนะ ต้องเขียนทักษะการตรวจสอบเครื่องจักร แล้วเขาเขียนด้วยว่า ก่อนทำงาน แปลว่ามันอาจจะมีทักษะการตรวจสอบเครื่องจักรหลังทำงานและระหว่างทำงานด้วยนะ แต่อาจารย์มันเรื่องเดียวกัน งั้นเขาเขียนมาให้คุมสิ จริงป่ะ แต่เขียนทักษะการตรวจสอบไปเฉยนะ ไม่รู้ตรวจสอบอะไรอะทักษะการตรวจสอบตรวจสอบอีคนทำงานหรือตรวจสอบเครื่องจักร จริงไหมก็ตรวจสอบเครื่องจักรงั้นก็เขียนทักษะตรวจสอบก่อนระหว่างหลัง ก็ก่อนเนี่ยงั้นเขียนมาเลย ดังนั้นแปลว่า เมื่อไรก็แล้วแต่ที่ท่านเอา Work Instruction มาเป็นตัวตั้งนะครับ หน้าที่คืองานนั้นน่ะทำอะไร ก็ทักษะนั้นแหละ เมื่อกี้บอกว่าทักษะการบันทึกผลเนาะบันทึกผลอะไรอ่ะ บันทึกผลพนักงานมันน่าบึ้งหรือไม่น่าบึ้งหรอ บันทึกผลอะไรอ่ะ การตรวจสอบเครื่องจักรถูกต้องไหมครับ ขออย่างนี้เลยนะแนว Skill Matrix อะ เพื่อให้เจาะจง ถูกต้องไหมครับ มันจะไม่เหมือนแนว Competency นะ Competency เป็นแนวกว้างๆนึกออกไหม เออแต่แนว Skill Matrix จะเป็นแบบนี้เลยนะอ่ะต่อไปนะ พนักงานขั้นตอนที่สองพนักงานตรวจสอบ Job Order Report ตรวจสอบชิ้นงานตรวจสอบ process ก่อนหน้าและ process ที่ต้อง ผลิต ทักษะที่ต้องใช้คือ ถ้าจะเอาเป๊ะๆเลยนะ ทักษะการตรวจสอบ Job Order Report เอาเป๊ะๆเลยนะ Job Order Report หนึ่งทักษะ ต่อไปทักษะการตรวจสอบ process ก่อนหน้าและ แยกอีกทีก็ได้ ทักษะการตรวจสอบ process ที่เลือกใช้ ที่ ที่ ที่ปฏิบัติเออที่ทำอยู่ อ่ะ เลือกเป็นอันเดียวได้ไหม ได้นะ ไม่มีปัญหานะ แต่ทักษะมันจะกว้างนะ แต่ถ้าแยกย่อยๆเป็นทักษะการตรวจสอบ Job Order Report ทักษะการตรวจสอบ Process ก่อนหน้าทักษะการตรวจสอบ Process ที่ผลิตก็โอเคนะที่ที่ปฏิบัติ เพราะขั้นตอนมันเป็นแบบนี้ไงก็ต้องใช้ทักษะแบบนี้ไงแต่ฉันยุบได้ไหม ฉันยุบเหลือทักษะการตรวจสอบอันเดียวได้ไหมได้ครับ ได้ครับเป็นทักษะการตรวจสอบอะไรล่ะ ทักษะการตรวจสอบตามขั้นตอนที่สอง ใน Work in Kit Cut เพราะมันมีหลายอย่างถูกต้องไหม ก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือ รายการประเมินของท่านจะนัวเนียมากเลย เพราะมันต้องดูสามสิ่งถูกต้องไหมครับ ดังนั้นในทางปฏิบัติเนี่ย Skill Matrix เนี่ยเขาไม่สนใจเรื่องจำนวน skill หรอก เอายิ่งแคบๆยิ่งประเมินง่าย ยิ่งย่อยๆยิ่งประเมินง่ายอ่ะ โอเคไหมครับ อันนี้แล้วแต่ท่านเลยนะครับอ่ะต่อไปขั้นตอนที่สามสวมใส่อุปกรณ์ พี พี อี คือถุงมือกับผ้าปิดจมูกต้องใช้ทักษะอะไรครับ ขั้นตอนที่สามเนี่ยพนักงานจะต้องสวมใส่อุปกรณ์ พี พี อี อุปกรณ์ พี พี อี ที่เขาจะต้องทำก็คือเขาจะต้องใช้คือถุงมือกับผ้าปิดจมูกทักษะที่ต้องใช้คือทักษะ ทักษะการใช้อุปกรณ์ พี พี อี ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่า พี พี อี ก็จะมีหนึ่งกับสองถูกต้องไหมครับไม่ต้องเขียนไว้ก็ไม่เป็นไรถูกต้องไหมครับ เออ ผมถามนิดนึง อีคนทำ skill matrix ทักษะการใช้อุปกรณ์ พี พี อี มันควรเป็นหัวหน้าหรือจปคำตอบคือเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่ฉันนะ เอาไหม มันคือหัวหน้าหรือจปมันน่าจะเป็นจปไหมจปบอกกูเดือดร้อนแล้วสิ ไม่ไม่ คือพนักงานต้องใส่เพื่อความปลอดภัยไง แล้วเธออยากให้พนักงานทำอะไร เธอก็เขียน skill matrix เรื่องนี้มาให้พี่เลยไหม ตกลงกันเอง โอเคนะครับจปเขาบอกว่าพี่เป็นหัวหน้างานป่ะ พี่อบรมจปมายัง อบรมจปหัวหน้างาน งั้นพี่ทำนะ เห็นไหม ไม่รู้แหละ ขั้นตอนนั้นจะต้องทำอะไร มันต้องกำหนดทักษะมาให้ได้ โอเคไหมครับ จากใครทำเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ขั้นตอนที่สี่จัดเตรียม die board กรุณาอย่าแปลโดยใช้ศัพท์ทั่วๆไป die แปลว่าตาย บอร์ดแปลว่าแผ่น die คำว่า die ของเขาเนี่ยหมายถึง จุดยึดอะไรบางอย่างเนาะเขาอะนะครับ คำถามคือทักษะที่ต้องใช้คืออะไร ขั้นตอน die board มี สี่จุดหนึ่ง สี่จุดสอง สี่จุดสาม ทักษะที่ต้องใช้คือ คือ ทักษะการเตรียม die board อ้าวแล้วหนึ่ง สอง สามอะไรล่ะอาจารย์ เอามาทำเป็นตัวชี้วัดทักษะให้หมด โอเคไหมครับ จะได้ไม่เว่นเวอร์เนาะ อ้าวจะเอาย่อยๆก็ได้นะ จะเอาย่อยๆก็ได้นะ ขอลบตรงนี้นิดนึงนะ ทักษะการเช็ค part number ตาม job order report หนึ่งทักษะ ทักษะการทำความสะอาด die board หนึ่งทักษะ ทักษะการติดตั้ง die board หนึ่งทักษะ โอเคไหมครับ ก็จะได้สามทักษะย่อย หรือจะเอาหนึ่งทักษะกว้าง ทักษะใหญ่ ทักษะการจัดเตรียม die board คำถามคือ ท่านว่าทักษะไหนประเมินง่ายกว่ากัน แบบนี้หรือแบบนี้ ประเมินง่ายกว่ากัน
แบบย่อย
ผมว่าแบบย่อย ทักษะข้างบน มันประกอบด้วยสามเอาจริงๆมันคือประกอบด้วยสามทักษะย่อยจริงไหม มันจะยากตอนประเมิน แปลว่าเวลาประเมินทักษะการจัดเตรียม die board ต้องดูสามทักษะย่อยให้ครอบคลุม ดูไม่ครอบคลุมแปลว่าไม่ครบอีก